กราบสวัสดี FC น็อตตี้ทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้เป็นวันที่ฝนตก อาจารย์มานอนหลบฝนอยู่ที่ หน้าบ้านนะฮะในหน้าบ้านของอาจารย์เนี่ยมาเดี๋ยวอาจารย์กลับกล้องให้ดู นี่คือหน้าบ้านนะฝนตกมากนะครับเต็มไปด้วยท้องทุ่งนาอาจารย์ก็มานอนหลบฝน เดี๋ยวมาในบ้านมีนะไม่เข้าไปนอนนะฮะ เรานอนตากฝนอยู่หน้าบ้านนะครับ ฟ้าแลบฟ้าแลบกลัว นะครับ ฟ้าแลบครับฟ้าแลบได้ยินเสียงไหม <laughs> อาจารย์กลัว เป็นคนที่กลัวฟ้าร้องนะครับตอนนี้เราอยู่ในผ้าห่ม <laughs> กลัวมากเลย โอเคเดี๋ยววันนี้เราเอาแนวทางกันเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตก ฟ้าร้องแรง เสียว <coughs> ฮานอยวันนี้ เด่น3ฟัน3รูด3ครับฮานอยวันนี้เด่น3ฟัน3รูด3 35 33 32 38 37แล้วก็34ฟังอีกครั้งครับ35 33 32 38 37แล้วก็34 3ตัวมี352 358 357 352 358 357อย่าลืมตัด52 58 57เล่นด้วยเม็ดเดียว3553ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีห่างไกลโรคร้ายโควิด-19ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ